สวัสดีครับ บุญ สวัสดีครับผม ช่องพลายถุงเงินนะครับ วันนี้ได้เวลาพาน้องเดินเล่นแล้วนะครับผม สวัสดีนะครับ ได้เวลาพาน้องเดินเล่นนะครับผม จะออกเดินเล่นแล้วนะครับ อ้าว มาลูกมา มา ได้เวลาแล้วนะครับ กลางวันเราก็พานะ โอ้ย ตอนบรรยากาศดีๆ นะครับผม เราก็พาน้องมาเดินเล่น โอ้ จะไปแต่ร้านค้า <laughs> เจอร้านค้า เจอร้านค้า อยากจะเข้าร้านค้า ไม่เข้าแล้วครับ มานี่เลยครับ มานี่เลยครับ มากินหญ้าอยู่นี่เลยครับ มานี่นะ มาดูมา เจอร้านค้าจะแวะครับผม <laughs> จะแวะร้านค้า พ่อฟาญไม่พาแวะนะครับผม <laughs> วันนี้ออกไปเดินเล่นก่อน มา เดินไปเรื่อยๆ เก็บกินหญ้าตามแข้งฮั้ว หาเล็มหญ้าตามแข้งฮั้ว หากินอย่างนี้กัน ไอ้หนุ่มขาเลาะ ไอ้หนุ่มถุงเงิน ไอ้หนุ่มขาเลาะ โอ้ย โย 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 ไอ้หนุ่มผมยาว อ้าว เดี๋ยว ไก่กับพ่อเป็นไรไก่ ยังไม่ยอไก่บ่ มักแต่แท้หน่วยผักเกษตร มา มา หากินหน่วยผักเกษตร มาลูกมา พาเลาะครับผม พาเดินเลาะ พาเดินเลาะ เลาะเล่นบรรยากาศเย็นๆ บรรยากาศแดดอ่อนๆ ครับ ออกกำลังกายขาเนี่ย มาล่ะมา มานี่มา มา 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 ปะ ปะ มา ดึงเฮ็ดหยัง ดึงมากินนั่นน่ะ พอ พอ มา มา เอาไว้กินไปหลังหน่อย มา มาเลยมา เลาะ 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 หนุ่มขาเลาะ ถอย วันนี้หวีผมอาบน้ำสระผมมาอย่างหล่อเลย ดูทรงผมน้องนะครับ โอ้ เหล่าหญ้า โอ้ คำใหญ่ๆ เลย โอ้ ถอย ถอย ด่างไปกลับบ้าน เอา มา มา มาลูกมา เอา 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 ถอย เออ กินหญ้าก่อนนะ อีเป้าไปใส่ เฮา ถอยหลัง Yes ใช่เลย กินหญ้าให้เต็มคำก่อน ค่อยไปเพิ่มพลังก่อน ค่อยเดินเลาะเรื่อย เฮ้า ถอย กินหญ้าก่อนเฮา เออ มา ไปไหน จะไปไหนเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ มาสั่น มา เฮ้า ค่อยๆ กินหญ้าไปเรื่อยๆ อย่าเดินเร็วหลาย ย่างจักฟ้าวๆ ไปไส ได้เจอ โอ้ โอ้ เจอหยังเนาะ เจอหญ้าถืกใจ เจอหญ้าถูกใจ แวะกินก่อน ถอย ถอย เออ อ๋อ จะไปหยอกกันกับด่างอะเนาะ นี่มา มา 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 บ้านเราไม่มีที่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้านานะครับ มันลงนาไม่ได้นะครับ ต้องเดินตามหมู่บ้านในถนนเฉยๆนะครับผม ออกกำลังกาย มาลูกมา มา มา ลูกมา มา ต้องเดินออกกำลังกายเล่นๆในถนน น้ำปล่อยกินยงกินหญ้าเนาะ อ้าว อันนี้เพื่อนมา เพื่อนมา เจอเพื่อนเป็นไง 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 เจอด่าง เจอด่างอะด่าง เล่นกับไอ้ด่าง เออ ไล่ด่าง ด่าง ด่าง มาเป๊ปซี่มา อันนี้เป๊ปซี่ อันนี้เป๊ปซี่ครับ มา อันนี้น้องด่าง น้องด่างก็มาเป็นเพื่อนด้วย โอ้ เจอเป๊ปซี่ โอ้ จะเล่น จะเล่น มาลูกมา มา <laughs> มาละมา โอ้โห จะหยอกน้องด่าง มา <laughs> มา มาละมา ค่อย เดี๋ยวชิบหยอกเป๊ปซี่ เอาหยอกเป๊ปซี่ <laughs> มา มาลูกมา หยอกกัน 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 หยอกเป๊ปซี่ หยอกเป๊ปซี่ <laughs> มา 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 หยอกเป๊ปซี่แล้ว ไล่หยอกเป๊ปซี่แล้ว ไป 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 เอา มา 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 เอา อ้าว สองขาสูงก่อนเร็ว สูง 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 สูงดิ อ้าว นั่งลงก่อนเร็ว อ้าว ต่อไปนั่งลงเลยเร็ว นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลง สวย จุ้ย จุ้ย สวย จุ้ย นั่งลง สวย จุ้ยก่อน อ่ะ จุ้ยก่อน จุ้ยก่อน อ้าว โอเค อ้าว นั่งลง ยกขาหน่อยเร็ว ยกขาสูง จุ้ย โอ้ จุ้ย จุ้ย ช่วย action หน่อย action สวยๆลูก โอเค นอนลงเจ็บเจ็บลง นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงให้สนิทหน่อยเร็วนอนลงหน่อยเร็วท่านอนลง ท่านอนกลางคืนนอนยังไง ท่านอนท่านอนเจ็บ ท่านอนกลางคืน เจ็บโอ้ โอ้นี่ท่านอนกลางคืนนี่ท่านอนกลางคืนดูเด้อเว้ยท่านอนกลางคืนอ้าว กลางคืนนอนยังไง กลางคืนนอนอย่างนี้เนาะนอนไปก่อน เหนื่อยแล้วพักแล้วอ้าวนอนไปก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวขอบพระคุณนะครับอ้าวเดี๋ยวนะครับอ้าว นอนไปแล้วนะครับผม นอนด้วยกันอ้าวนอนด้วยกันครับผมอ้าว นอนพักผ่อนเหนื่อยแล้ว อ้าว อ้าวนอนแล้วครับ เห็นมาอ้าว เหนื่อยแล้วครับพักก่อนพักเอาแรง กับน้อง นอนแบบสบายครับ เจ้าหน้าที่ อ้าว โอเค
นอนพักผ่อนแล้วค่ะ หลังจากเดินคลายเครียดมาน้องถุงเงินก็นอนพักผ่อนกับพ่อค่ะ
เข้าไปเลย อ้าว ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์
ฝาก น้องถุงเงินขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆ ให้พ่อจ๋าแม่จ๋าได้รับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แล้วครับ